อืมผู้เฒ่าว่างใดในลูกผู้เฒ่าดีใจบ่มามื้อนี้
มีไหม กินค้างมาสาม
ใจอียู่ครับผม
มา
โอ้
สินใจข้อน้ำเล่นปูเท่าว่าบ่มีน้ำนะครับผม
แล้วก็ทุกปี นางไทย
โอ
หัว้อกตัว
อยากเล่นน้ำ อืมอืม
ครับ
ห่างหายอยู่ในหนสาละวน
อืมผู้เฒ่าว่าบ่มีน้ำเนาะลูกเนาะ อืม
อยู่ต้นเดียวสา
อืม
ละวนอยู่ต้นเดียว
เมื่อยบ่สินชัยเมื่อยบ่มื้อนี้ ฟ้อนฟ้อนเมื่อยบ่หือม่วนม่วนหือเมื่อย
ถูกสักก่อนนะคะเนาะ ออกมาสูง
มันครับผม
ม่วนอยู่เนาะอืม
โอ้น้องมันชาติก่อนจี
อายอายน้องนอนสู่ผู้สึกองค์ครบเจ็ดสิบสี่องค์มารวมกันลำถวายพ่อปู่แม่ย่า
ง ดูที่เอานกน้อย ภาคแม่มันมา
อืม
ได้เห็นจัดกันแล้วนะครับผม
โอ้ค่ะ
สังกาภาคลูกอ่อนยังมาเป็นอำภา
อืม
เอ้ยน้องมันชาติก่อนจี
ผู้เฒ่า
อุ้ยเอานกน้อย
ผู้เฒ่าได้ส่งซิกบ่ว่าเลขใหญ่เราตัวใดเลขวันที่ 16
ภาคแม่มันมา
ยะตานุกุตตะกะปะยุกุสลุกุตา
สังกาภาคลูกอ่อน
ยุกนุสนุกุนุตานุกุนุอีตานุกุตตะกะละคานะคุณลังคมายุกุสลุกุนาลูกุลูกุลูกุลูกะลีกะลีกะลีกุลีกะลี
โอ้ยลืมค่ะ เป็นแม่ห้าง คนเคยผู้เดียว
นุกุนุกุนุกุนะคมาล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 ะ
ห่างก็สร้างบ่ห่างเป็นพา
ลุกุตะกะละกุอิสละคปะยุกุอิกุกะละคมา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 ละกุอิสละคปะยุกุอิสละคปะยุคละคมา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 ละโกอิงมาละคมาละคมาละคมาละโกอิกะอิกุอิสละคปะยุกุอิสละคปะยะกุนะกะปะยุกุสลุกุตะกะปะยุกุสลุกุตะกะปะยุกุตะลุกุละกะปะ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 ละกะมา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 ละกะปะละกะมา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 ละจีโลกะปะละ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 กะมาละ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 นุกุนกุอิสระคายุกุอิสระคามายุกุอิสระคายุคลุสนุกุนะคามายุกุสนุกุนะคามายุกุสลุกุตายุคุลุคุลุกะยุกุอิสระคาปะยุกุอิสระคาปะยุกุอิสระคาปะยุคลุกุนะคามาละกะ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 มายุกุนุกุอิกะอิกุอิสระคาปะยุกุอิสระคาปะยะคุณนะคาปะยุกุสลุกุตา
ห่างก็ห่าง นกเขาอยู่หัว มันก็ยังห่า ง โลกต่างลางส ตาต่างลาง สตายังอยู่ข้า ง ยังสิได้ ไม่เต่าคื น เออเออ นอ รับที่เสมอลืมๆนะคะขอบคุณหลายค่ะ
ยุคนุสนุกุนะคาปะอิกิตอูยุคนุสนุกุนุตานุ
เลขของวันที่ ตัวเดียวเท่านี้ติลูก
ครับผม
โอ้สาธุค่ะ ตัวเดียวแข็งๆเน้นๆเลย
เจ็ด แปดเน้นเน้นแคนแคน
เจ็ด ค่ะไอ้ปู่เขาว่าตัวนี้ละติลูก
ผม
เจ็ดแปดเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะเฝ้าหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อเด้อพี่น้องค่ะ
ปู่เฒ่าเอายาสูบให้สินใส่สูบสินใส่สั้นบ่เป็นสินใส่ว่าจากในสั้นนำดำ
โอ้เดี๋ยว
บ่มีนะครับผมมีแต่น้ำแดง
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่พรมนต์เด้อเดี๋ยวสิพาออกไปกินน้ำดำแล้วเด้อลูกเด้อสิพาไปกินข้าวพร้อมเนาะ
ครับผม
ไปกินข้าวร้านแซ่บๆเดี๋ยวสิพาสินชัยไปกินข้าวจักหน่อยเนี่ยไปไปล่าแม่ซี่เฮาก็สิได้ไปแต่เพิ่นเสร็จพิธีกรรมพิธีการแล้วแม่นบ่ลูก
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวไปล่าแม่ซี่กลับนะลูกเนาะอืม
ใส่ไปเฮ็ดอิหยังมาคือมือเปื้อนแท้
ไปคลุกฝุ่นมาแต่ไสบ่แม่นสินบ่แม่นหุ่นหนุมานคลุกฝุ่นเด้บัดนี้สิแม่นสินไชคลุกฝุ่นเด้บัดนี้แม่นบ่อืม
เห็นปู่เฒ่า เห็นบ่นี่ขึ้นแล้ว
ไสขึ้น
อืม
โอ้ยอยู่มือเพิ่นเจ็ดแปดชัดชัดๆพี่น้อง FC ค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะซูมให้เบิ่งโอ้ยคือชัดให้
อืม
โอ
เจ็ดแปด้เห็นบ่เห็นเห็นเจ็ดแปดบ่คะ
อืม อืม โอ้แต่ว่ากล้องพรพารวยคือบ่ได้เรื่องเลยเนาะ
นี่เด้อ อืมเจ็ดแปดนี่นี่อยู่ว่างนี่เห็นบ่นี่เลขเจ็ดเลขแปดนี่
อืม
อืม
อยู่เลาะหัวโปงมือหัวที่สี่เพิ่นนะคะพี่น้อง
โอ้ เป็นลายเลยเนาะ
อืม อืม
ได้พายใหญ่เลขเจ็ดกับเลขแปดพี่น้องค่ะ ชัดเจนเนาะอยู่ตรงนิ้วสี่เพิ่นน่ะฝากนิ้วโป้งเพิ่นลงมานะพี่น้อง เห็นเป็นตัวใดทางช่องแม่นพระโจเห็นเป็นเจ็ดแปด
เอาไปให้ปู่เฒ่าเบิ่งก่อน ปู่เฒ่าว่าขึ้นให้เห็น ให้ปู่เฒ่าเบิ่งนำ
อืม อืม
อืม
ชัดปะคะ
อืม อืม อ่า อืม อืม เจ็ดแปดเนาะ
แม่นชัดเจนเลย
อืม
เห็นบ่คุณยาย คุณยายเห็นไหมคะ
อืมยายเห็นเป็นตัวใดยายยายเห็นเป็นตัวใดเอ้าตาดีได้
แปด
อืมเจ็ดแปดเนาะค่ะ แสดงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่ให้เบิ่งนะ FC ค่ะ
อืมสี่แม่นพระโชคสิ
นี่นี่ค่ะ นี่ค่ะเลขแปด นี่แหละเลขเจ็ดนะคะ นี่เจ็ดเลขแปด
อืม
ที่เจ็ดแปดที่นี่
อืม
ผู้สาวครับผม ผู้สาวครับ
อืมสาวใดบัด
ผู้สาว
เห็นครับ
กินตัวใด
อืม
อืม อยู่ในใจแม่ เพราะว่ามันพูดไม่ได้
อืม
เพราะว่าถ้าเราพูดออกจากปากนะคะ
อืม อืม
เราจะไม่ได้
อ๋อค่ะ
เลขมันจะเคลื่อน
อ๋อค่ะอ่าชัดเจน
ค่ะ
นี่ก็คือน้องนัดแม่
ค่ะ
น้องนัดแม่มณี
มณีนาคี
ที่แน่ ๆ หนูเห็นแล้ว
ค่ะ
อ๋อค่ะ
จ้ะ
อ่าอ่าอ้าวพี่จ๋าไปจัดมาแล้วนะคะ พี่จ๋า
โอ้
โอ้ค่ะ
โชคได้มาแล้ว
โอ้แหม่มพาโชครางวัลที่หนึ่ง
แม่พระโชคได้มาแล้วหกล้าน เราจะ
แหม่มพาโชคเอา
ได้แบ่งให้พรพารวยด้วยประมาณ
อ๋อได้ได้ได้ให้พรพารวยเติมน้ำมันฟรีสองปีก็พอละ
โอเค โอเค
อ๋อเติมน้ำมันฟรีสองปีไปเฮ็ดข้าวได้อ <laughs> แหม่มพะโลโชคว่าโอ้อูกได้บ่เนี่ย
พระโชคไม่ไม่ใจกันนั่น
อืมเอาให้
สามแปด
อ่าไล่
จ้ะ
สองสี่เจ็ดแปดค่ะ
ค่ะ เอามาทั้งสองสู่พระรวยน้ำแน่แน่พัอจ้าสู่พระรวยท่านได้เห็นน้ำโมเดี๋ยวมันจิน้อยใจได้นี่เอานะคะ
เอาห นไป
พี่น้องเรียกก็เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะ
อืม
อ๋อโทรศัพท์ไล่อำอายอยู่
สินใจขอเล่นน้ำปู่เฒ่า
สามแปดสองสี่เจ็ด
ปู่เฒ่าว่าบ่มี
แปดค่ะพี่น้องสามแปดสองรางวัลที่หนึ่งเลข
สินใจก็เลยบ่ได้เล่นน้ำนะครับผม
ตอดตอด
ที่ออก
แล้วบัดทีนี้เลขเป็นตัวใดปู่
ต่อต่อ สามแปดสองสี่
บอกเลขเพิ่น
นี่เลยครับผม
เจ็ดแปดค่ะ อืมอืม
อืม
ใจไปนั่น
อ่ะมันสิไปไทย
เป็นตัวนี้แม่นบ่
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ปู่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดให้เห็นเด้อครับผม
ว่าไงว่า
ปู่สินใจกอดหาปู่เฒ่านะครับ
อันนี้สิพาไปย่างชมบายสีเด้อพี่น้องเด้อ
เออเดินโซซัดซูซี
ค่ะตอนนี้กำลังสู่เข้าพิธีกรรมพิการ พิธีกรรมพิธีการจุดธูปเพื่อที่ถวายบายศรีนะคะพี่น้องเด้อเพื่อที่จะถวายบายศรีเนาะคะพี่น้อง
ตั้งจิตอธิษฐานขอขมากรรมมีหน้าก็ดีมือสิบนิ้วก็ดี ตัวต่อบาปซุบซิบนินทาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ชอบเพ่งโทษแล้วโยนความผิดให้ผู้อื่นก็ดียุยงส่งเสริม ให้แต่ความสามัคคีในกัลยาณมิตรก็ดีวิบากกรรมอันใดที่ข้าพเจ้า
นั่งพุ่นลูก นั่งพุ่นก็ได้
บอกชื่อ
ตรงกลางๆพูดมนต์ไป
เคยติดสินบนไว้ก็ดีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เทพเจ้าเหล่าเซียนก็ดี พระองค์ใดผู้ผีปีศาจกายเรามารทั้งหลายก็ดี เทพพรหมทุกชั้นวรรณะเจ้าพ่อเจ้าทางผีสางหางไม้ก็ดี ที่ไม่ได้ไปแก้บนแล้วก็ดีหรือแก้บนแล้วก็ดีหรือลืมไป ไม่ได้แก้บนก็ดีเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี เป็นหนี้ผูกพันกันมาในอดีตชาติเป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติและแสนชาติ บัดนี้ข้าพเจ้าบอกชื่อ
ข้าพเจ้านางสุภาพรชัยวานินบ้านเลข
ขอสำนึกผิดในการกระทำทั้งปวงด้วยกายวาจาใจ
สาธุ
ให้ทุกรูปทุกนามทุกสังขารทุกจิตญาณคุณธรรมทุกภพทุกภูมิ ขอได้โปรดงดโทษอโหสิกรรมให้เป็นอภัยทานขาดจากกันในชาตินี้ภพนี้วินาทีนี้ ข้าพเจ้าจะสำรวมระวังไม่ขอติดสินบนอีกต่อไปและจะกราบขอพรเพียงอย่างเดียว ข้าพเจ้าบอกชื่อ
นางสุภาพรชัยวานิน
ขอตั้งจิตอธิษฐานขอถอดถอนคำอธิษฐานที่ผิดและคำสาปแช่งทุกชนิด
การจุดมาตา การสวด
ด้วยจิตริษยาอาฆาตพยาบาทด้วยความโลภความโกรธความหลงจองร้างจองผลาญเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ มีอวิชชาตัณหาอุปาทาน มานะทิฏฐิกิเลสโดยรู้เท่าไม่ถึงการชอบอธิษฐานในสิ่งที่ผิดผิดขอข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอถอดถอนณโอกาสบัดนี้ว่าตามไม่แก้วนะ อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
อัตตวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิทาทิฏฐิ
อธิฏฐานัง
อธิฐานัง
ปัญจุนทรามิ
อันจุนทรามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิทาทิฏฐิ
อธิฏฐานัง
อธิฐานัง
ปัญจุนทรามิ
อันจุนทรามิ
ตติยัมปิ
ตติยั ยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิ
อธิฏฐานัง
อธิฐานัง
อัญจุนทรามิ
อัญจนทรามิ
คำอธิษฐานใด ๆ
คำอธิษฐานใด ๆ
คำสาปแช่งใด ๆ
คำสาปแช่งใด ๆ
ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ถึงแก่ความวิบัติ
ถึงแก่ความวิบัติ
พัดภาค
พัดพราก
หรือถึงแก่ความตาย
หรือถึงแก่ความตาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อไป
สุภาพสุภาพพลชน
ขอถอนณบัดนี้
ขอถอนณบัดนี้
ณถอน
ณถอน
โมถอน
โมถอน
พุทถอน
พุทถอน
ทาถอน
ทาถอน
ยะถอน ต้องคำสาป
ต้องคำสาป
ให้มวยมอน
ให้มวยมอง
ถอนด้วย
ถอนด้วย
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ยะธาพุทโมนะ
ยัตถาพุทโมนะ
นะศูนย์
นะศูนย์
โมศูนย์
โมศูนย์
พุทธศูนย์
พุทธศูนย์
ทาศูนย์
ทาศูนย์
ยะศูนย์
ยะศูนย์
ต้องคำสาป
ต้องคำสาป
ทั้งมูล
ทั้งมูล
ศูนย์ด้วย
ศูนย์ด้วย
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ยะธาพุทโมนะ
ยะถาพุทโมนะ
ด้วยเช
ด้วยเทิน
ิญ
สาธุ
เดี๋ยวก็อธิษฐานเอา
สาธุข้าพเจ้านายสุภาพพรเทววันแห่งขอขมาของทุกสิ่งทุกอย่างให้จบสิ้นนี้ต่อไปให้พบพอแต่สิ่งดีๆ
ตาหลวงสัตว์ทั้งปวง